ใสใส สวัสดีค่ะพี่น้อง แต่งตัวบ่เรียบร้อย โอ้ มา อยากกินตะโดนแล้ว กุ้ง กุ้งเต้น สั่งเพิ่นมาแบบเต้นเต้น เต้นบ่บุ ทุกคนจ๋า ไม่รู้เต้นหรือเปล่านะ นี่ ยังมันเป็นอยู่เลยค่ะ ผักกับ โอ้ย บ่มีหยังดอก ขี้คร้านล้าง <laughs> ทิชชู่นี่ไง
น่าเกลียดโพดทิชชู่ไหม
เอาติ
เออ เอาไหม เอาไหม แต่ทิชชู่วางบ่คือ บ่เข้า
เอานี่ใส่
เอาไปเลย
ว่าหาแต่งเด้อบัด <laughs> นี่ งอมแงมงอมแงมอยู่ โอ้ย อยากกิน โอ้ โซดาเขาก็ซื้อมาให้พร้อม โอ้ ลูกน้องข่อยแต่มันแจ๋ว สั่งได้ว่า เออ อย่าให้ตายเด้อ <laughs> หวาน ใสใส โอ้ เบื่อ ไม่กินตัวละจ้ะ เสียเวลาแกะ แกะซอยนะ บ่ทันอกทันใจอ่ะ โอ้ย อิ่มไป แกะซอยนะลูก ว้า โอ้ย น้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ อันนี้อหย่าง มันคือขี้ มากินเหรอ โอ้ โอ้ย แกะซอยนะ เปิดโซดาให้นะ เปิดโซดาให้นะ อุ้ย คลิปนี้ฉุกละหุกเด้อพี่น้อง นี่กินดิบกินอีหยัง <laughs> หมอด่าแท้ โอ้โห อุ้ย สาดลงไปเลย โห โอ้ ว้าว ว้าว เด็ดหัวจิ้มน้ำพริกเลย โอ้ย ขออภัยเด้อจ้ะ ขออภัยผู้บ่กินดิบ บ่กินกุ้ง โอ้ย ให้กินแหน่จักมื้อเด้อ หัว หัวก็ไม่กิน โอ้ย เปลือกกะกอง ปุ่งไข่ กินไข่ได้ไหม ไข่เลย นี่บ่กินดอก ประดับซื่อๆ ทันได้ล้าง <laughs> ก็เอามาให้ อื้อหือ ใสๆ เลย อร่อยนะ โอ้ย หวนหวย เสียเวลาแกะนี่ บ่ทันใจ อร่อยจริงๆ โอ้ แกะซอยนะ อื้อหือ ใสๆ เลยจ้า หัวกับมันอยู่แล้ว ซาซิมิ โอ้ย เสียเวลาเนี่ยเด้อจ้าทุกคน แซ่บ ว่าสิกินแค่ตำบักหุ่ง ผลไข่ ตำบ่ทันดอก หิวแฮง อุตส่าห์เบิ่งเอาเด้อจ้าพี่น้อง ดีบ่ดี ม่วนบ่ม่วน เฮ้ยโอ้ย โอ้ย ซ่าเลย ติชมได้เด้อจ้า กินเลย หวานกรอบเด้ง อร่อยนะ อุ้ยกล่องคือเป็นแนวใด เห็นปะ หัวแต่มาสังเกตก่อน หวานจ้วยๆ น้ำจิ้มเด็ดมาก กินบ่เบิดดอกจ้า ซ่า จั่งทิพย์โดน ซาซิมิ อุ้ย ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับเบิ่งนะจ๊ะ ใหญ่ข้างหยัง เอ้า จ้า